เดี๋ยวเราจะใส่ตุ้มให้ใส่ตำแหน่งตรงนี้ เพื่อมันลากแล้วมันจะได้หงายนิดนึง
ใส่ตรงกลางนะครับตุ้มกลาง
ใส่ลง ปึ๊บ <coughs> นั้นก็ ใส่อันเดียวก็พอน่าจะพอไม่น่าจะหลุด
อ๋อใส่จากไอ้นั่นไปเลยครับในพวงไปเลยเหรอ
ใส่ไป พวงกุญแจใช่ เนี่ยพอมันลากไปปุ๊บมันก็จะ
เอียงวันนี้
ประมาณนี้
อ่า
เดี๋ยว
ที่สี่
ถ้าลากอย่างนี้ โอเค โอเคงั้นก็เปิดสวิตช์ ปึ๊บ
ไปข้างหน้า
แล้วเอาเรือลง ฝากเรือลงหน่อย ปึ๊บ พอเรือลงก็รีโมทถือว่านี่ก็ได้ไม่ต้องคล้องคอก็ได้ง่าย เปิดรีโมท
เปิดรีโมทตรง
ตรงนี้
ดันขึ้น
บังคับไปกลางน้ำก่อน เดินหน้าก็กดคู่ ไปที่กว้างๆ พอ
โอเคครับ
แล้วก็ A
A นี่ A นะ
นี่โอเคตรงกลาง
พร้อมกัน
พร้อมกัน ให้มัน calibrate กัน
อ๋อมันปรับ
ปรับ S กัน
โอเคกับ A คือ key calibrate อ๋อวนไปเลข8นี่ครับ
วนไปเลข8 ผม วิ่งกลับมาที่นี่
เดี๋ยว
ใกล้ๆฝั่งเนี่ย <coughs> เดี๋ยววันนิดนึง โอเคปล่อยพอแล้วเราก็กดเพื่อ mark ตำแหน่งจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็น home จุดอื่นๆก็เป็นจุดอื่นๆแต่ว่าเราให้ home เป็นจุดหนึ่ง เราก็กดโอเคค้างไว้
โอเคค้างไว้
แล้วก็กดหนึ่งค้างไปพร้อมกันให้มันกระพริบพริบอย่างพริบแล้วปล่อยแล้วมันก็จะ mark ตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
โอเคตอนนี้เสร็จแล้วเราก็เชื่อม เปิด Wi-Fi
Wi-Fi
เปิด Wi-Fi เชื่อมกับ Deeper
เปิด
เชื่อมใช่ ครับ
โอเค
เชื่อมแล้วก็กลับไปเปิดแอป เชื่อมแล้วมันจะให้ขึ้นเราเลือกโหมดให้เราเลือกโหมด on shore on shore มันจะบันทึก GPS ให้แต่ถ้า on boat มันจะไม่บันทึก GPS เป็น on shore คือรูปคันเบ็ด แล้วเดี๋ยวดูค่า ว่ามันขึ้นหรือยัง Connection loss ทำไม loss เดี๋ยวผมปิด Wi-Fi ผมก่อน
ขึ้นว่า connect เหรอ
Connect ยัง ปิดไป อันนี้ทิป Connection loss reconnecting ผมปิด Wi-Fi ผมแล้วมัน
น้ำก็ไหลนะครับ
มาแล้ว แป๊บนึง ตอนนี้อันนี้คือ 98% คือแบตเตอรี่ของ sonar เอ๊ะทำไมมันหลุดบ่อยอ่ะ
ไม่ต่อ เอา connect loss
น่ามัน ไม่ loss เดี๋ยวผมลองเอาเครื่องผมดิ
เอาเครื่องขึ้นมา
อืม
เนี่ยมาแล้ว looking for PS เนี่ยลึก 3 จุดเมตรทีนี้เราก็เริ่ม บังคับได้เลยก็เพื่อจะบันทึกข้อมูล
ครับได้เลยนะครับผมจะเก็บโซนตรงนี้
ครับ เก็บให้เต็มพื้นที่นี้ก็ได้เวิร์กเนี่ย วิ่งไปเลยวิ่งไปช้าๆแล้วก็หยุดบ้างเพื่อให้มันส่งข้อมูลแล้วก็เลี้ยวไปเนี่ยเจอปลาตัวหนึ่ง
เก็บปลาด้วยเหรอ
อยู่ที่ 1.1 เมตรใช่
อ๋อมันโชว์งั้นเลยเหรอ เดี๋ยวผม
อาจจะวิ่งเป็นแบบฟันปลาไปก็ได้หรือเป็นแถวไปก็ได้หรือวิ่งเป็นก้นหอยก็แล้วแต่เรา
ได้หมด
ได้หมด นี่จะซูมเข้าไป มันไม่มีจุดสีส้มแสดงว่ามันยังไม่บันทึกข้อมูล รอให้มันบันทึกการแล้วก็วิ่งไปต่อ
ต้องคอยดูไปด้วยนะ
ดูไปด้วยแล้วก็ปล่อยอาจจะยึกไปสัก2 เมตรปล่อยหรือยึกไปสักเมตรหนึ่งแล้วปล่อย เพราะบางทีลูกบอลมันจมน้ำก็เนี่ยจะเป็นหน้าที่พวกเราอาจจะต้องลากให้ไกลๆเพื่อ ให้มันพ้นอิทธิพลของคลื่นจากใบพัด อันนี้ก็ไปเรื่อยๆแล้วก็หยุดจึ๊กแล้วก็ไปต่อ
อ๋อนั่นคือเก็บแล้วนะครับ
ถ้าสีส้มขึ้นเนี่ยก็คือเก็บมีข้อมูลแล้ว ตอนนี้เราใช้น่าจะใช้บีมที่กว้างแต่เราเลือกได้อะไรก็ได้ค่ามันก็ ไม่แตกต่างกันมากแต่ว่าถ้าบีมแคบความถูกต้องก็จะเยอะกว่านั่นเองนี่ สีเขียวๆนี่ก็จะเป็นพวกตะกอนหรือวัชพืชใต้น้ำสีส้มๆนี่คือพื้นที่แข็งละเป็นพื้นท้องน้ำที่แข็งอะไรเงี้ย
ไอ้สีส้มๆในแถวบนนี่คือเหมือนถึงว่าเราเก็บข้อมูลแล้วเหรอครับที่ว่าถ้ามันเชื่อมหมดคือเราเก็บครบอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ ใช่เต็มพื้นที่ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ เราก็จำเอาว่าตรงไหนเราวิ่งแล้วตรงไหนเรายังไม่วิ่งแล้วก็อาจจะ เบรกไว้บ้างเพื่อปล่อยให้มันปล่อยสัญญาณมาให้ชัดๆ
หลุมกับเดี๋ยวกลับก่อน
อ๋อเหมือนเราระบายสีนะ
ใช่
เก็บไปเต็มไง
นั่นแหละนิด เจ๋งน้องนั่นแหละ
อ่า
โอ้เต็มมันดี
โอ้เต็มแล้ว
เอามา
กลับทิศกลับทางก็งง
มัน <laughs> พอหันหน้าหาตัวเองเนี่ยมันซ้ายต้องเป็นขวาขวาต้องเป็นซ้าย เหลือขอบข้างด้วยนะ
ขอบอีกใช่ไหม มาส่วน
เราเน้นคือกลางลำน้ำแล้วก็ ขอบตลิ่ง ขอบตลิ่งเพื่อให้มันได้ข้อมูลที่ชัดเจนที่สุด
เหมือนเราวิ่งกลางกลางกลางลำน้ำเลยอย่างนี้ได้ไหมครับพี่
ได้แต่มันไม่หมดได้ไม่ได้ข้อมูลหมดไงเราอยากจะได้ข้อมูลทุกจุดก็คือต้องวิ่งให้ทั่ว แล้วก็ปล่อยหน่อยนะวิ่งแล้วก็ปล่อยนิดนึงให้มาส่งสัญญาณ
เหลือตรงไหนครับตรงนี้
ตรงนี้ละสีดำๆเนี่ยคือ sonar ตำแหน่ง sonar จริงๆถ้าเรามีขาตั้งกล้องบังคับไปก็ดูไปจังสะดวก เอามาตั้งมือถือ
เทียบเลยครับ
ก็เหลือทีนี้ไปขอบตลิ่งโน้น
ฝั่งนู้นนะครับริมนู้น
ไปก่อนขอบนี้ไปอีกนิดนึงขอบนี้แหละไล่ไปเรื่อยๆข้าง
จำเป็นต้องเข้ามาชิดไหม
ๆก็ถ้าชิดได้ที่สุดก็ดีถ้ามันตื้นมันก็จะฟ้องเนี่ยเพราะมันลึก 1.6 เมตรอยู่เลยเนี่ย
น้ำลึกอยู่ครับ
ขอบตลิ่งมันชัน
แสดงว่าเราก็ต้องเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ก็เข้ามาใกล้ๆหน่อย
เออลองเข้าใกล้ๆหน่อย
แต่อย่าไปใกล้มากนะเดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวแล้ว
อ๋อเกี่ยวหญ้า
วนแล้ว
หมดแล้ว
แล้วก็ไป
ไปเก็บมุมนู้นก่อน
เจ๋ง เจ๋งนะ
ไม่เกิน100
ดู
เมตรใช่ไหม
ใช่ประมาณ100 เมตรมันดูระยะได้พอเรา mark ที่1ไว้คือตำแหน่งเนี่ยในจอเห็นไหม
อันนี้คือ19 เมตร
ได้19 เมตร เนี่ยแหละคือเหตุผลที่ให้มี GPS ในเรือด้วย จะได้กะระยะได้ ฮะเริ่มเก็บขอบแล้วเริ่มมาที่ขอบแล้ว
แต่ถ้ามันหลุด
ลึก 1.9 เมตรฮะ
map ได้ดีนะ หลุด map ได้ใช่ไหม map
หลุด map มันก็อาจจะเป็น error ของ GPS ที่บวกลบ5 เมตรอ่ะทีเนี้ยเราก็ไปฟิลเตอร์เอา แต่ถ้าไม่ฟิลเตอร์ก็ถือว่าเซเซโอเคเดี๋ยวเราไปซ้อนกับ Google Earth Map อ่ะ Google Earth เราจะเห็นว่าไอ้พื้นที่เราอยู่ในคลองไหมหรืออยู่นอกคลองไหมถ้าเป็นคลองที่มีอยู่ในฐานข้อมูล Google Earth นะจะเห็นชัด
เอานี่เลยนะครับ save นี่เลยนะ save นี่ด้วยนะ
เข้าไปเลยเลาะตลิ่งไปเลยละ เลาะตลิ่งไปเลย
เดินทาง
ก็ดี
เทปนี้หินเรียงได้หรือเปล่า <laughs> ฝินเปล่าฝินเปล่า 0.7 0.6 เมตรได้
แต่ว่าน้ำลึกอยู่นะครับ
0.9 เมตร ครับ
บวกแล้วบวกแล้วไม่เห็น
ถ้าจะให้มันเลี้ยวเร็วอันนึงเลี้ยวอันนึงถอยอันนึงเดินหน้าอันนึงถอยก็เหมือนบังคับแมคโครอ่ะ
ต้องเอาถอยกดถอยมา
กดถอยอันนึงกดเดินหน้าอันนึงมันก็จะหมุนเร็วขึ้นวงมันก็จะแคบลง ถ้าจะเลี้ยว
ได้
อยู่ตรงกลางอยู่ครับตรงกลางอยู่
ได้ไหมตรงกลาง
ใช่ไหมตอนนี้เหลือตรงกลางไหมครับ
ได้เก็บไปเรื่อยๆเลยตรงไหนที่เรายังไม่วิ่งตรงกลางก็วิ่งได้
ของ
ประมาณนั้น
ไอของเราวิ่งแล้วมัน
พอดีแผนที่ Google Earth ตัวนี้มันเห็นแค่เส้นเล็กๆไง
ครับ
ไม่เต็มพื้นที่
น้ำไหลแรงอยู่นะตอนแรกว่าน้ำไม่ไหลนะตอนนี้รู้สึกน้ำแรงจัง
ไหลเลย
ที่มาบอกอะไรอยู่นะ นั่นแหละนั่นแหละนี่ เออนั่นแหละเยี่ยม ไปน้องลงไปลงไป
เดี๋ยวติดโคน
อ๋อ เออนั่นแหละได้
เลาะไปเลยเลาะตะลิ่งทีหนึ่ง เห็นไหม
อันนี้ตรงนี้ลึกเท่าไหร่ครับ 0.8
0.9 0.8 0.9 0
แล้วมันไปขาดตรงกลางตรงไหนเอ่ย แนวขวางนะผมวิ่งแนว
วันนี้เราไม่เก็บทิ้งพี่ตรงนี้
มันอาจจะ error ไงเดี๋ยวค่อยไปไล่ดูอีกทีหนึ่งบางทีค่า GPS อะ พอเราไปซ้ำที่เดิมมันอาจจะไม่ลงที่เดิมเพราะเรื่องของความแม่นยำของ GPS
ม้วนเอา
การแต่ว่าเราดูภาพรวมเอา
เออนั่นแหละเม็ด
หมุนมา
หมุน
แล้วม้วนกลับมา
ปันปลาปันปลา เออปันปลา
เป็นนี้แหละ
โอ้มันไปดูเลย
มาแล้วก็ขึ้นมาตรงขึ้นย้อนขึ้นมาย้อนกลางคลองเลยขึ้นมาเนี่ย ย้อนขึ้นมา
นั่นแหละเม็ดถูก
นั่นแหละ โอเค เพราะกลางของเรายังไม่ได้วิ่งนั่นแหละมาวิ่งมาขึ้นมาตรงมาเรื่อยๆ
จากคลองใช่ไหม
นั่นแหละตรงมาเรื่อยๆ
ฝั่ง มันตรงไหนต้องไป
โอเค ไปเลี้ยว มันไปทางโน้นแล้วมันต้องมาทางนี้เนี่ย
ต้องวนกลับใช่ไหม
วนกลับมาทางนี้โอเค อย่างเงี้ยมัน
ใช่ไม่ใช่อ่ะ
อาจจะ error x y อยู่
หรือว่าตรง
ที่
นี้ ที่ขาวๆอยู่อ่ะ
ขาวๆอยู่น่าจะแถวโน้นอ่ะ <coughs> หรือไม่ก็แถวเนี้ยแถวเนี้ย แถวกระเพาะตรงเนี้ย
เดี๋ยววนก่อนนะครับได้ยังประมาณนั้นนะ
จำเป็นต้องเต็มไหมหรือว่า
ไม่จำเป็น
อ่า
สุดท้ายเดี๋ยวเราไป interpolate เอา
แต่ว่าถ้าเต็มก็ดี
ถ้าเกิดเต็มก็ได้ก็ดี
หรือว่าแถวสะพานนี้หรือเปล่าไม่ได้เข้ามา
นะดูจากสะพานลองดู
ได้
ต้องไปฟิลเตอร์เอา
จะไป แล้วจะไปแล้วใช่แล้วแถวนั้นแถวนั้นแน่เลย
ใช่ตรงไปตรงไป ตรงไปตรงโน้นนะตรงกอหญ้านั่นนะ
กอหญ้านะครับ อ๋อกอหญ้ามุงโค้งนู้น
เว้านู่นน่ะเว้าตรงกอหญ้าเว้านั่นน่ะตรงขวดน้ำอ่ะ
กลัวออกไม่ได้
อย่างนี้นึงช้าช้าช้า
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ช้าช้าเข้าไปละ โอเค
ครับครับ
มากลับมาแล้วก็มาเอาเว้าตรงนี้ก็น่าจะพอละเดี๋ยวเราจะมาปล่อยให้มันไหลตามน้ำหาวี เข้าเลาะตะลังลิงนะ
อ๋อก็คือไอ้ที่ปล่อยแล้วทำน้ำนี่ท้ายสุดเลย
ใช่
เวลาเราดูในกราฟมันจะได้อยู่สุดท้ายกันใช่ไหม
ฮะ
ได้เป็น step สุดท้าย
ได้รู้มันเป็นเวลาสุดท้ายที่เราจับแล้วมันพอกราฟปุ๊บกราฟข้างหน้าไม่เกี่ยวแล้วเป็นความเร็วของเรือ
ใช่ อืม
ข้างหลังที่จะเป็นความเร็วของน้ำ
ที่มันจะรับล่าง
ใช่ ใช่ละนั่นละไล่มาเลย
อ๋อ
เต็มละ
เต็มเลย
โอเค วิ่งขึ้นมาเหนือน้ำเลยเดี๋ยวเราปล่อยวิ่งขึ้นมาหน้าท่อเนี่ย เดี๋ยวเราปล่อยไหล
อันนี้เราจะรู้ได้ไงพี่ว่าเราปล่อยให้เรือมันไหลนะ
ก็เราไม่ต้องบังคับ
แล้วเรา ไม่ต้องบังคับปุ๊บแล้วก็ในข้อมูลหมายถึงนี่ในข้อมูลใน
มันก็จะเลื่อนเองเพราะมันจะ x y z มันจะเก็บไปเรื่อยๆพอเรือเราขยับเปลี่ยนตำแหน่งไอ้ทุ่นเราขยับเปลี่ยนตำแหน่งมันจะเก็บตำแหน่งที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆหันมาเลยหันหัวเรือมาทางนี้แล้วก็ปล่อยเลย
ครับ
หันให้ตรง พอปล่อยเลย แต่ถ้ามันจะ
ครับ
ออกนอกลู่ก็บังคับนิดนึงแค่นั้นแหละ
ครับฮัลโหลครับ ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับ
อันนี้เรา
เดี๋ยวเรารอห้องประชุมก็ได้เรียบร้อย
นี่เราปล่อยลอย
ครับครับครับ
ทุ่นนะ
ปล่อยลอยทุ่นเพื่อหาความเร็วของน้ำ ตรงนี้มันอาจจะมีน้ำวนเพราะว่ามันเป็นอันนั้นอาจจะต้องออกมาทางนี้หน่อยบังคับมาในคลองนี่หน่อย
อันนี้
เดี๋ยวผมออกข้างนอกก่อนครับ
นี่พี่เราจะรู้ไงว่าจังหวะที่เราปล่อยเรือหมายถึงว่าในข้อมูลมันแสดงไหมครับ
แสด
หรือว่าเรา save ไว้เอง
งมันจะเก็บอัตโนมัติเนี่ย
ว่าช่วงที่เราปล่อยเรือไม่ได้บังคับเรือครับ
อ๋อ เราจะดูที่กราฟ
อ๋อถ้าเกิดว่า
ตรงกราฟมันอยู่ท้ายสุดแล้วกราฟมันจะนิ่งแล้วมันจะเป็นความเร็วนิ่งๆแต่ถ้าเราบังคับมันจะยึกยึกยือประมาณนั้นเนี่ยปล่อยเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นความเร็วนิ่งๆคงที่ไป
อ๋อ ใช่
เนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลช่วงท้ายเนี่ยไปหา v ปล่อยไปเลยปล่อยไปถึงนู่นเลยอ่ะ ใช่หาความเร็วน้ำ ปล่อยให้มันไหลไปนู่นเลยปล่อยมันไม่ต้องบังคับเลยนะให้มันจะไปที่ทางไหนช่างมัน
ไป ยาวๆเลย
ไปยาวๆเลย
ไม่น่าชนเลยนะน่าจะได้อยู่นะครับ
น่าจะได้อยู่ใกล้จะชนค่อยขยับออก
น้ำยัง นี่คือ12 เมตรห่างจากผมจุดนะครับนี่
ใช่12 เมตรห่างจากจุดที่เรา mark จุดที่หนึ่ง
อ๋อ อ๋อจุดแรกอ๋อ
จุดแรก มันอาจจะไม่เป๊ะนะเพราะว่า GPS มันขยับ มันไม่ใช่ GPS ละเอียดนะ
ตรงนี้มันใกล้ขึ้นก็11 เมตรแล้ว
ใช่ บานปุ๊บมันจะเริ่มวนตรงนี้นี่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามันอะกระแสดูเราเวลาเราเกลี่ยน้ำอะเพื่อจะวัดเนี่ยกระแสมันจะไหลไปทางนู้นเป็นหลักแล้วตรงนี้มันจะตีวนกลับเข้ามานะ
ให้บังคับหน่อย
เลี้ยวไปอีก
ไปอีก
อันนี้เราก็แต่งบังคับได้ใช่ไหม
โอเค ได้นิดหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกราฟเอามันจะขึ้นลงแต่ว่ามันจะมีช่วงที่นิ่ง ช่วงที่ซับมันสม่ำเสมอเราก็เอาค่าตัวนั้นเป็นตัวแทน
เราก็เอาเฉลี่ย
เพราะสุดท้ายเราต้องไปคูณลดด้วย 0.8 หรือ 0.9 อยู่แล้วความเร็วเฉลี่ยของ Open Channel เนี่ย เท่ากับความเร็วของผิวน้ำคูณด้วยตัวคูณลด ทำงานอยู่
น้ำนิ่งๆนะครับ
ให้มันไปถึงนู่นถึงกอหญ้านั่น
ไปฮะ
ทำไมโทรศัพท์พวกเรามันเชื่อมไม่ได้วะต้องไปหา
น้ำมันเอียงอย่างเงี้ย
ปล่อยให้มันไหลไปเลย
ตรงนี้นานไหมหรอหรือว่าแล้วแต่
ฮะ ตรงนี้ความเร็วเหรอก็คือจนกว่าเราจะคิดว่ามันเป็นตัวแทนของพื้นที่เรา
ระยะ
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าสุดท้าย V มันต้องเอาเฉลี่ยกันเนี่ยละ จริงๆเวลาเราจะคำนวณ Q คูณ A เพื่อหา Q เท่ากับ A คูณ V เนี่ยเราต้องคำนวณที่ section ที่เราคิดว่ามันเป็น uniform flow uniform flow หรือ steady flow ก็คือความเร็วค่อนข้างคงที่
อ๋อก็ดูว่า
ราบเรียบ
จุดนั้นก็โอเคละ
ก็โอเคแล้ว แล้วทีนี้ section เนี่ยเรา section เราสังเกต section มันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราคูณด้วย section เดียวไม่ได้คุณต้องทำหลาย section แล้วหาค่าเฉลี่ย จะเป็น section เฉลี่ยแล้วคูณ v เฉลี่ย
แสดงว่าไอ้ที่ออกจากท้ายน้ำนี่เราต้องออกไปไกลๆหน่อย
ก็ใช่
ถูกไหมเพราะว่า
อย่างเช่นถ้าเราเอาแค่ section เนี้ย v ที่คูณต้อง v ตรงนี้ไงไม่ใช่ v เฉลี่ย ถ้าเราเอา section ตรงนี้ v ต้องเป็นตรงนี้แต่เราไม่ละเราจะเอา v เฉลี่ยเพราะนั้น section ก็ต้องเป็น section เฉลี่ย
โอเค
โดยคร่าวๆ
ก็ทำ
แต่พี่ทำ Excel ไว้ให้แล้วพอเราได้ x y จาก cross section หา A ได้เลย
คำนวณเอง
แต่ละ section คำนวณเข้าเอาเข้า Excel แล้วคำนวณได้เลยแล้วก็เอา A ตัวนั้นคูณ V ตัวนี้ ก็จะได้ Q ของที่นี่
ออกมาเป็น A เลยพี่ออกมาเป็นรูปตัดหน้าตัดเลย
ใช่ เดี๋ยวไปทำในออฟฟิศเราจะพวกเราจะว้าวว้าวแล้วคือโอ้โหมันง่ายขนาดนี้นะ พี่นั่งทำเมื่อเช้า6 โมงนึกได้ว่าควรจะมี tool
A ใช่ไหม
A ให้เพิ่ม
นี่ก็คิดเมื่อเช้าเลย
เห็นไหมครับ
กลับยังครับกลับได้ยังครับ
กลับได้แหละมาพอละโอเค งั้นเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวพี่จะ disconnect เพราะว่าจะออกก่อน ปึ๊บ
เดี๋ยวเรียกไปไกล
โอเค วันนี้ history วันนี้วันที่10พย
this เรื่อง
ปึ๊บนะ
เดี๋ยวให้เบซีมาบันทึกวิดีโอด้วย
ใช่ใช่ใช่
11
บอกเลยไหม
เอาวันนี้อยู่ไหนวะ
บอกเลย
เอาทำไมไม่ขึ้นข้อมูลวะนะ
ใช้เวลา
ไม่ตัวนี้จริงๆเราจะเอาไปวัด Q ใน A คูณ V
วัดคิวน้ำอ่ะสะดวกมากเลย
ใช่
แล้วก็วัดไอ ตรวจสอบงานขุดลอก
เออได้เลย
เพื่อให้เทียบให้คนหน่วยตรวจสอบที่มาตรวจสอบเราอ่ะ
ได้เลย
โครงการอ่ะเหมาะสบอะไรพวกเนี้ยเหมาะ
อืม
ที่จะใช้งานมาก
ตรวจวัดผู้รับจ้างได้เลย
ใช่ใช่มือคือไม่ก็จะได้ทำเทียบได้ไงวะแต่ว่าเราต้องงอมาตัวนี้
ของเดิมกับของใหม่
ไปทำเทียบไปเลยว่าเนี่ยที่เนี่ยพอเราเอาเรือลงให้จริงๆเลยแล้วก็เจนเนเรตขึ้นมา
อืม
ทำไมไฟล์มันยังไม่ขึ้นวะเดี๋ยวต้องลองดู ไฟล์เมื่อกี้
ร่วมกันนะ
<laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่10ไม่ใช่11
11ครับวันนี้
แล้วไฟล์เราหายไปไหนวะ